ครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ท่านผอ.คุณครูเคารพนับถือนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดเพชรบุรีของเรา นะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่บ้านนะครับของทุกๆคนได้โปรดดลบันดาลประทานพรคุ้มครอง ให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข มีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ มีอนามัยที่สมบูรณ์มีกำลังใจที่เข้มแข็ง ต่อสู้ในการทำงาน ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ ในโอกาส วันดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมขอนำความสุขความปรารถนาดี มาสู่พี่น้องเพื่อนครู ผู้บริหารสถานศึกษาตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน และชีวิตครอบครัวตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทุกคนด้วยครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะมาถึง ผมขอส่งความรักความปรารถนาดีมายัง พี่น้องเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสองทุกท่าน ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้ามั่นคงในหน้าที่การงาน คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปด้วยความชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้ทุกสิ่งนั้นจงสำเร็จ มีพลังกายที่เข้มแข็ง มีกำลังใจ ที่ กล้าแกร่ง และมีกำลังสติปัญญา สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ช่วยกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสองของเราให้มีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ทุกท่านเจริญก้าวหน้า และมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณครับ
ในช่วงเวลาของการส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะผ่านไป และต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะเข้ามาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ขอให้สิ่งใดๆก็ตามที่สร้างความขุ่นข้องหมองใจ สร้างความทุกข์ใจ สร้างความลำบากใจให้กับทุกๆท่าน ได้ผ่านพ้นไปเหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่นลงตามกาลเวลาและกระแสลม ขอให้สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีที่งาม สร้างความสุขสบายใจ ได้ผลิขึ้นมาเหมือนใบไม้ใบใหม่เพื่อทดแทนใบเดิม ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วสากลโลก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร แผ่บุญญาบารมีปกป้องคุ้มครอง ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง และมีความสุขตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับ